ก่อนที่ผมจะได้ขอความเมตตานุเคราะห์ ท่านเจ้าคุณนะครับขอกลับมาที่ คุณชำนาญเพราะอีกสักครู่หนึ่งเวลาพอสมควรเลยจะได้ฟัง นะครับความเป็นมงคลจากท่านเจ้าคุณ ครั้งเดียวแล้วก็ท่านจะมอบสิ่งดีๆในยุคนี้กับการเปลี่ยนแปลงที่มากมายต้องใช้หลักธรรมอย่างไร ตอนนี้ผมขออนุญาตขออุปกรณ์ขอพ็อปหน่อยรางวัลหน่อยของคุณชำนาญหน่อย นะครับเจ้าหน้าที่เอามาหน่อยครับขออนุญาต ถ้าท่านเห็นในนิทรรศการเนี่ยจะมีภาพของท่านเจ้าคุณ แล้วก็มีภาพของท่านผู้ว่าด้วย คือลูกชายและครอบครัวเนี่ยได้มาบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ด้วยกระบวนการนี้ทำไมที่ผมถึงได้นำเรียนนะครับว่า ชำนาญอินทร์ใจเอื้อนี่คือ คนที่อยู่กับการใช้สาระของเยาวชนคนดีศรีสุพรรณเพราะว่าลูกชายที่เป็นศิลปินนักแสดงในขณะนี้ อยู่ในพื้นที่ของดอนเจดีย์พระบรมราชานุสาวรีย์เจดีย์อยู่ในการเมตตาดูแลของท่านเจ้าคุณมาและเมื่อโตขึ้นมาจับต้องได้นะครับ คุณจันมานครับขออนุญาตท่านถือ แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ข้างๆแล้ว ลองกรุณานี่ครับไมโครโฟน ช่วยนำภาพนี้ในความเป็นมงคลแล้วเชื่อมโยงว่านี่คือรางวัลอะไรแล้วทำไมวันนี้อยากจะมาบอกอะไรกับครอบครัวคุณธรรมในลักษณะที่เห็นว่าการที่เราจะมีเวลาที่เปลี่ยนไปนั้นความสำเร็จต้องเกิดจากสิ่งใดบ้างเชิญคุณชำนาญครับ
ครับ กราบนมัสการท่านเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่าน พิธีกรนะครับผอ.ราชันทิพเนตร ท่านศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆและก็ครอบครัวคุณธรรมเยาวชนคนดีศรีสุพรรณที่รักทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมในโครงการ เยาวชนคนดีศรีสุพรรณสู่ครอบครัวคุณธรรมในวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณธรรม ที่ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมคงเป็นครอบครัว เล็กๆครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวข้าราชการนะครับครอบครัวข้าราชการผมเองรับราชการในกระทรวงสาธารณสุข ส่วนคุณแม่นะครับรับราชการในกระทรวงศึกษาธิการนะเป็นคุณครู แล้วก็ขณะนี้เป็นข้าราชการบำนาญกันทั้งสองแล้วนะครับ ก็ อยากจะเรียนว่าที่ผมภาคภูมิใจมากๆก็คือการที่เราได้เกิดมาอยู่ในพื้นแผ่นดินจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งไม่เคยที่จะรู้สึก น้อยใจเสียใจเลยเราไปที่ไหนเราจะต้องบอกเขาว่าเราเป็นคนสุพรรณบุรีแล้วก็สอนลูกสอนหลานว่า เราคือเลือดสุพรรณนะครับ พูดถึง ลูกชายนิดหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านผอ.ราชันได้นำเรียนในภาพนี้ ในขณะที่เขาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับในระดับ ประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6นะฮะ ในภาพนี้เขาได้รับเกียรติได้รับการคัดเลือกนะฮะ ให้เป็นนักเรียนพระราชทานนะครับนักเรียนพระราชทานนะฮะซึ่ง ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับในขณะที่ศึกษาอยู่ที่นั่นนะครับส่วนหนึ่งนะครับผมเรียนว่า ลูกชายคนนี้เนี่ยได้ยึดถือแนวปฏิบัตินะฮะในโครงการซึ่งพระท่านบรรหารศิลปอาชาได้เป็นผู้ให้กำเนิดโครงการเยาวชน คนดีศรีสุพรรณนะครับทั้ง 11 ประการเป้าหมาย 11 เป้าหมาย นะซึ่งท่านลองไปศึกษาดูทั้ง 11 เป้าหมายนั้นเป็นรายละเอียดที่เราสามารถถือปฏิบัติได้อย่างไม่ได้ยากเย็นนะง่ายแล้วก็ ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ตามนั้นเราจะเป็นคนดีนะเราจะเป็นคนดีได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนั้น จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่อง นะครับ น้องกันขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียน อนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะจากอนุบาลพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ก็เข้าสู่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับในระดับ มัธยมปีที่1ถึงปีที่6นะครับเรียนที่นั่นแล้วที่นั่นก็เป็นจุดกำเนิด ของการทำกิจกรรมต่างๆนะจนเขาได้ รับ รางวัลพระราชทานจาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะ อีกหลายรางวัลด้วยกันนะซึ่งผมคงจะไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ก็นั่นผมถือว่าสิ่งที่สร้างให้น้องกันมาถึงจุดความสำเร็จจนกระทั่งถึงเป็นศิลปิน ในวันนี้ได้เนี่ยนะครับมีพื้นฐานมาจากโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณแล้วก็ขณะนี้ทราบว่าเราต่อยอดขึ้นไปเป็นครอบครัวคุณธรรมนะฮะแล้วก็ อยากจะให้นักเรียนเยาวชนคนดีศรีสุพรรณทุกคนเนี่ยได้ภาคภูมิใจ ในความเป็นคนสุพรรณของเรานะฮะในวันนี้จริงๆน้องกันก็ไม่ได้ จริงๆติดคิวจริงๆอยากจะมาร่วมงานให้เป็นแบบอย่างของเยาวชนคนดีศรีสุพรรณไม่ได้มาด้วยแต่ก็อัดคลิปนะครับมาแสดงความยินดี กับ ทุกท่านในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติผมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเสวนาในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
อีกนิดนึงนะครับมาไกลจากกรุงเทพแล้วตอนนี้ เรายังพอมีเวลา คุณชำนาญเนี่ยเป็นแชมป์อ่านทำนองเสนาะ นะครับของโรงเรียนการศึกษาลัยแชมป์ทำนองเสนาะ ลืมหรือยังเนื้อหาวิชาลืมหรือยัง
ไม่เคยลืมเลยครับไม่เคยลืม
ลองสักนิดบทอะไรก็ได้เพื่อให้บรรยากาศของการถ่ายทอดแล้วก็ท่านผู้เกียรติได้รู้ว่า นี่เรียนห้องเดียวกับผมนะครับ เรียนห้องเดียวกันมาแล้วก็เห็นการเติบโตแบบเห็นจริงๆนะครับรูปธรรมจริงๆโดยเฉพาะพระเดชพระคุณนะครับ ทุกคนนะครับนั่น แล้วโดยเฉพาะท่านเจ้าคุณเนี่ยผมถือว่าเป็นนักการศึกษาที่มองอะไรแล้วมองออกแล้วเห็นชัดมากอีกสักครู่หนึ่งจะได้กราบถวายสอบถามท่านคราวนี้ขอคิดถึง20 กว่าปีไม่ได้ฟังต้นเสียงเลยทำไมการร้องเพลงเพราะนะครับเพราะพ่อเป็นต้นตำรับผมไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับคิวสดๆเลยนะครับลองทำนึกได้นึกให้ได้นึกให้ได้อย่าให้
ครับ
ต้องเอาหน้าไปขาย
แต่ตรงไม่ได้ที่ไม่เตรียมมาเนี่ยเป็นแหมเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับจริงๆผม ตอนที่ได้รับพระราชทานในการเป็นนักเรียนที่ไปประกวดอ่านทำนองเสนาะซึ่งการอ่านทำนองเสนาะเนี่ย จะต้องอ่านทั้งบทร้อยแก้วและร้อยกองนะซึ่ง จะทำการคัดเลือกในระดับจังหวัดในระดับประเทศแล้วไปชิงกันที่โรงละครแห่งชาตินะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมที่นั่นนะครับในตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะครับ เดี๋ยวเอาสักนิดหนึ่ง <laughs> ผมจริงๆก็มันเลือนไปค่อนข้างมากนะฮะ
เอาตัวให้รอดนะ
อันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว มันเหลือเท่านี้จริงๆ
ครับ ขอบพระคุณมากท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมย้อนกลับมาตรงนี้มีสองเรื่องเมื่อสักครู่นี้เราฟังท่านผู้ว่าพูดถึงความเป็นเลือดสุพรรณแล้วก็กลับมาแล้วก็มาดูแลแล้วก็ต้องการสานต่อเช่นกันครับในมิตรภาพระดับธรรมดานี้ก็ยังมองถึงอดีตที่ผ่านมาลืมไม่ได้เพราะต้นฉบับที่ดีๆต้องนำมาสานต่อ คราวนี้เมื่อสักครู่นี้คุณชำนาญบอกว่ามีของฝากจากกันเดอะสตาร์ นะครับโอกาสนี้ดูครับกันเดอะสตาร์ฝากอะไรมาให้ครับเจ้าหน้าที่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ กราบนมัสการนะครับท่านเจ้าคุณพระสุพรรณวชิราภรณ์
เสียงหน่อยครับ
เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คุณอาราชันทิพเนตรและก็ครอบครัวคุณธรรมทุกๆครอบครัวในวันนี้นะครับ ผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่ได้เติบโตมาแล้วก็ถูกปลูกฝังอบรมสั่งสอนแล้วก็ยึดมั่นหลัก 11 ประการของโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ที่ ท่านบรรหารศิลปอาชานะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของเราเนี่ยได้ดำริคิดค้นเอาไว้ แล้วก็ทราบว่านะครับในภายหลังนี้นะฮะ ท่านวราวุฒิศิลปอาชานะครับก็ได้สานต่อรวมถึงเราได้ผู้ว่าสายเลือดสุพรรณนะครับที่ได้ ย้ำแล้วก็สานต่อโครงการนี้นะครับผมกับโครงการ คนดีศรีสุพรรณนะครับแล้วก็เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทำให้ทุกครอบครัวคุณธรรมในวันนี้นะครับได้มาเจอกัน นะครับแล้วก็ผมขอแสดงความยินดีกับทุกๆครอบครัวในวันนี้ครับที่ได้รางวัลต่างๆนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการคนดีศรีสุพรรณนี้นะครับจะอยู่คู่กับพวกเราลูกหลานชาวสุพรรณแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับจากใจคน นะครับ